ใครจะกินขนมแมวนี่นะคะนิสัยเหมือนหมาไปทุกวัน นิสัยเหมือนหมาไปทุกวัน ใครจะกินขนม แจ็คหมุนก่อน กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแต่ไหล กางแขนขึ้นและลง ชูมือตรงหมุนไปหลอกตัว เงี้ยว โนกินไหมคะ กินไหมแจ็คทำไงก่อนหมุนไหมอ่ะ หมุนหมุนให้แม่ดูหน่อย หมุน หมุน โนเอาไหมโนเอาไหม โนเอาไหม หืม เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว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 อ่ะหนู เงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยวถ่ายรูปสวยๆก่อนแล้วแม่จะให้กินขนมโนไม่เห่าเสียงดัง แมวแมวกัดหางแล้ว แมวกัดหางแล้ว แมวกัดหางแล้ว แมวกัดหางแล้วแจ็คขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปลูก อยู่ๆก็ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกัน แจ็คพอตอ่ะ อุ๊ย <laughs> เองมันร้ายอีเหมียว แจ็คครับ แจ็คขึ้นไป ขึ้นไปบนที่นอน เมียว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  ใครจะกิน ใครจะกินเหมียวจะกินไหม โอ้เหมียวจะกินไหม เหมียวจะกินไหม แมวอะไรไม่รู้ห้ามกินบนที่นอนนะ ให้กินนิดเดียวนะมันชอบกินแคบหมูแมวอะไรเนี่ย เห็นหล่นลงพื้นบ้านเลย ไหนลูก แจ็คหมุนไหมล่ะครับหมุนให้แม่ดูหน่อย เล่นกับเขาหน่อยนะคะทำงานมาทั้งวัน เขาก็อยู่บ้านเหงาๆคิดถึงเรา กว่าจะได้กินนะโอเค แม่ไม่ให้กินเยอะนะ กินนิดเดียวพอนะลูกนะ แล้วลงไปกินข้างล่างให้กินบนที่นอนนะ อาเหมียว พอแล้ว กินเยอะไม่ดี